สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Soontree Tarot นะคะ วันนี้ก็จะมาอยู่กับคลิป random กันอีกนะคะ ด้วยหัวข้อของวันนี้ก็คือไพ่อยากเล่าคุณกับเขาอะไรยังไงเนาะ ก็ไพ่ random เนี่ยนะคะ จะไม่มีไพ่ให้เลือกนะ จะเป็นการเปิดฝั่งเขาฝั่งคุณนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องว่าคุณกับเขาเป็นยังไงนะ ในวันนี้นะคะเราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะ The Wandering Star นะคะ ทาโร่เป็นไพ่ที่สวยอ่ะ นะแบบสีสันสดใสนะคะ โดยคลิป random เนี่ยนะคะ ถ้าคุณมาเจออ่ะ เรามองว่ามันก็คงมีข้อความอะไรบางอย่าง ที่คุณควรจะรู้ไว้นะคะมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่ถ้ามันไม่ตรงเลยก็ถือว่ามาฟังอะไรเพลินๆกันแล้วกันนะคะ อ่ะ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ว่าวันนี้เนี่ยนะ จะเป็นเรื่องราวของใคร อะไรยังไงนะคะ อ่ะ เริ่มเลยนะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เขามีความเครียด มีความไม่ไว้ใจหวาดระแวงอะไรคุณอยู่สักอย่าง เดี๋ยวค่อยมาดูต่อนะคะว่ามันยังไง ในขณะที่คุณก็มีความเป็นตัวของตัวเอง มีเสน่ห์นะคะ เป็นช่วงที่คุณแบบบ้างานเลย อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณดูไม่ค่อยสนใจเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเขาเห็นว่าคุณเป็น The Empress นะคะ เป็นคนที่เขาอยากอยู่ด้วย เป็นที่พักใจอะไรของเขา เป็นที่สบายใจ เป็นพื้นที่ของเขา แต่คุณกลับรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันอยากทำแต่งงานอ่ะ ฉันก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องมาหวานแหววอะไรกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห เขาก็พยายามกับคุณมากเลยนะ แบบลองชวนคุณว่าเอ้ยไปเที่ยวกันไหม แบบว่าเขาพยายามทำให้คุณสนใจเขากลับมาสนใจเขาอ่ะ ในขณะที่คุณก็จริงๆคุณก็มั่นคงกับเขา แต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้เป็นช่วงที่งานเงินกำลังแบบเป็นในช่วงขาขึ้นน่ะ แล้วคุณแบบขอไปมุงานมุเงินก่อนได้ไหม <laughs> โอ้ย เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาถ้ามันยังเป็นอย่างเงี้ยมันจะไปกันรอดไหมเหมือนคุณไม่สนใจเขาเลยแล้วเขาก็รู้สึกว่า มีคุณแล้วเหมือนไม่มีจะมีไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่คุณก็ทะเลาะกับเขานะห้าดาบเลยคือคุณก็อีโก้อะประมาณว่า ทำไมอะก็ตอนนี้ฉันยังมีเรี่ยวมีแรงที่จะทำงานแล้วมันผิดตรงไหนกับการที่ฉันจะทำงานก่อน ฉันก็ยังไม่ได้เลิกกับเธอนี่แต่แค่ฉันขอแบบ เขาเรียกว่าอะไรน้ำขึ้นให้รีบตักได้ไหมแต่เขาอะรู้สึกว่า เขาไม่อยากไปต่อกับคุณแล้วถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนตัวเอง แต่เขาก็ยังพยายามนะ แต่เมื่อกี้เป็นความรู้สึกที่ว่าเฮ้ย ไม่อยากไปต่อแล้วแต่เรารู้สึกว่าเขาก็รักคุณชอบคุณมากแหละเขาเลยยังไม่อยากจะ ปล่อยมือเขาก็ยังพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะปรับตัว คุยกับคุณว่าเฮ้ยยังไงอะถ้าคุณอยากไปทำงาน คุณก็ไปเพราะว่าคุณเป็น justice ขึ้นมาหมายความว่าคุณอาจจะพูดกับเขาไปว่าเออ ถ้าเกิดว่าไม่ให้คุณไปทำงานหรือไม่เข้าใจคุณคุณเลิกนะ เลิกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ <laughs> แล้วเขาแบบเฮ้ย อะไรอะแบบ เขาไม่อยากเสียคุณไปเขาก็เลยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาก็คิดที่แบบเฮ้ยจะไปต่อกันได้ไหมแต่ในเมื่อคุณแบบ คุณชัดเจนกว่า คุณอาจจะบอกเขาว่า คุณก็รักเขาแต่ว่าเหมือนความรักอย่างเดียวมันไม่พอ มันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างแล้วช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีสำหรับในชีวิตคุณถ้าคุณรักเขาถ้าเขารักคุณจริงต้องเข้าใจ ต้องปล่อยให้คุณไปทำในสิ่งที่คุณชอบแล้วมันทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตได้ซึ่งเขาก็ยอมนะตอนนี้เหมือนเขาก็แบบ ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเหมือน ไปอยู่กับเพื่อนมากขึ้น <laughs> เหมือนกับว่าคุณไม่มีเวลาให้เขาเท่าไหร่เขาก็เลย โอเคเขาก็ไม่อยากเลิกกับคุณเขาก็เลยไป อยู่กับเพื่อนมากขึ้น แล้วมันเลยทำให้ พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งคุณกลับรู้สึกว่า ทำไมเขาดูเหมือนมีความลับอะไรกับคุณ เอ๊ะแบบทำไมเดี๋ยวนี้ดูหายไปบ่อยแบบไม่ได้ใส่ใจคุณเหมือนเดิมคุณก็รู้สึกว่าเออ เขาเป็นอะไรหรือเปล่า คุณก็เลยคุยกับเขา <laughs> ถามว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้เขาเป็นอะไรทำไมเขาดู เหมือนไม่ใส่ใจคุณเหมือนเดิมเขาก็จะบอกคุณว่า ก็ในเมื่อคุณไม่มีเวลาให้เขาแล้วจะให้เขาทำยังไงล่ะเขาก็ต้องไปอยู่กับเพื่อน หรือไปหาอะไรทำที่เขาชอบ ในเมื่อคุณไม่สามารถให้เขาได้เขาก็ต้องหาด้วยตัวเขาเอง ซึ่ง คุณก็รับฟังนะอะ ว่าแบบเขาก็พยายามหาทางออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขายังมีความรักให้คุณอยู่ นะคะคือพอคุณพูดอย่างนั้นไปเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ อาโอเค ก็เขาก็แค่ไม่อยาก ไปรบกวนคุณเวลาคุณแบบทำงานหรืออยู่ในช่วงที่ต้องการสมาธิอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาก็เลยแบบ กลับมาสนใจคุณหรือว่าเขาอาจจะเริ่มรู้แล้วว่า เขาต้องทำยังไงเวลาไหนกับคุณอะไรอย่างเงี้ยเช่นเวลาคุณทำงานเขาก็จะไม่ยุ่งแต่ถ้าเวลาที่คุณว่างเขาก็จะกลับมา ใส่ใจคุณอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณอยู่ในโหมด The Hermit บ่อย เขาก็เลยเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ยังว่าแหละค่ะ อะไรมากไปน้อยไปมันก็ไม่ดีนะ คือเขาอาจจะเดินมาถึงในจุดที่ว่าเขาก็ทำดีที่สุดแล้ว เขาเครียดเรื่องคุณมาก จนคุณก็รู้สึกแบบ สี่ดาบในที่นี้ของคุณคืออะไรอะ High Priestess Wheel of Fortune คือมันเหมือนมาถึงจุดที่ เขาก็เหมือนจะทนไม่ไหว กับการที่ความสัมพันธ์มันเป็นแบบเนี้ย แล้วคุณก็รู้สึกว่าเออไม่ไหวอย่าฝืนเลย เราแบบพักเบรกกันก่อนดีไหม แล้วถ้าเรายังคล้ายๆว่า ลองห่างกันอะ ห่างกันสักพักห่างกันสักพักมันคงจะดีสักกว่าอะไรเงี้ย คือแบบว่าเออลองห่างกันไหมว่าแบบเออเรายังอยู่กันได้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนคุณก็ขอหยุดขอพัก ไม่ได้เลิกนะเหมือนขอพักความสัมพันธ์กับเขา อือหือ The Sun ของเขาคืออะไรอ่ะ Judgment Hierophant โอ้ยออกมาแต่ไพ่ใหญ่ คือ เขาก็รู้สึกแบบสงบ ผ่อนคลายมากขึ้น เมื่อ กลับไปอยู่ในที่ของเขาส่วนคุณน่ะ คุณก็ไปทำงาน เพราะว่าคุณรู้สึกว่า คล้ายๆว่าเหมือนเราพัก แล้วเหมือน ไม่แน่บางคู่ก็อาจจะขอ ไม่ใช่แค่ขอพักคือขอจบเลย เพื่อต่างคนต่างไปเติบโตอะไรเงี้ย มันจะได้แบบ รู้สึกดีกว่าอะไรเงี้ย เขาก็ยังรอคอยคุณนะ ในขณะที่คุณก็เริ่มการงานการเงินเริ่มลงตัวแล้ว เหมือนพอ ทุกอย่างมันเริ่มลงตัวเนี่ย คุณก็ ลองกลับไปคุยกับเขาอะว่าเออ เฮ้ย ยังอยากอยู่ด้วยกันอยู่ไหม แต่เขาเป็นสองดาบคือเขาเริ่มไม่แน่ใจ เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้น พอเขา ไม่แน่ใจคุณก็เลยแบบ อารมณ์เหมือนแบบว่าเออ เสียหน้าหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่า จริงๆแล้วเขาก็รู้ตัวว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่ เหมือนกับว่าเขาอาจจะกลับมาบอกคุณว่าเอองั้นเรากลับมา รักกันไหม เพราะว่า คุณก็ยังรู้สึกกับเขา คุณก็ยังไม่ได้มีใครใหม่ เพราะคุณทำแต่งาน เขาก็รู้สึกว่าโอเค คุณกับเขามันน่าจะไปต่อกันได้ น่าจะ กลับมาคบกันได้ นะ ในขณะที่คุณก็ ยังมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ก็ยังมีความรักความชอบเขาอยู่ แต่คุณก็ยังบ้างานเหมือนเดิม พอกลับมาคราวนี้เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่กลายเป็นว่าพอกลับมาแล้วคุณก็รู้สึกเหมือนเดิมเป๊ะเลย เหมือนคุณ รู้สึกว่าการมีแฟนไม่ได้ตอบโจทย์คุณนะตอนเนี้ย เดี๋ยวดูไปก่อน ไง เฮ้ย คนคนนี้เขามั่นคงกับคุณมากจริงๆนะ แต่คุณอะ ก็กลับรู้สึกว่า เขาไม่ตอบโจทย์คุณเลยอะ เอ้ย เขาก็พยายามบอกกับคุณว่า เขารักคุณจริงๆ เขาอยากอยู่กับคุณ ให้โอกาสเขาได้ไหม คุณก็เหมือนกับสับสนอีกครั้งก็เลยมาลองคิดทบทวนว่าจริงๆแล้วชีวิตคุณต้องการเขาไหม หรือว่าคุณ มีงานอย่างเดียวคุณก็อยู่ได้ แต่เหมือนคำตอบในใจคุณก็คือ คุณก็รู้สึกว่าคุณต้องการเขานะ จ้า เกือบจะรู้ตัวเมื่อสายแล้วไหมล่ะ คนคนนี้ก็พยายามกับคุณมากจริงๆนะ แล้วคุณก็รับรู้ได้ถึงความพยายาม ความใจเย็น ความอ่อนโยนของคนคนนี้ คุณรู้สึกได้รับรู้ได้จนคุณ รู้ตัวแล้วว่าคุณก็รักเขา ไม่ใช่ว่าไม่รักอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากจะรอคุณแบบไม่มี เป้าหมายหรือจุดหมายแล้ว เขาเลยอาจจะขอคุณแต่งงานหรืออะไรสักอย่าง แล้วคุณก็ เหมือนตอบ จริงด้วย คุณก็ตอบตกลงค่ะ <laughs> แล้วไพ่สุดท้ายเป็น The Star คือมันจะสมหวัง โอ๊ย อ่านมาแบบลุ้น ลุ้นมากเลยว่าแบบ โอ้โห จะดราม่าอีกไหมเนี่ย แต่ว่าเอ้ยจบสวยนะ โอ๊ย คือ ไพ่สลับฝั่งกันได้ค่ะ แต่เพื่อความเข้าใจง่ายเนาะ ฝั่งนี้ฝั่งเขานะคะ ฝั่งนี้ฝั่งคุณ คือเรื่องราวอ่ะ เราจะบอกว่า ฝั่งเขาอ่ะ เขารักคุณจริงๆนะ คุณก็รักเขา แต่เพียงแค่ว่าตอนนั้นคุณไม่ได้โฟกัสที่เขาไง คุณโฟกัสแต่เรื่องงานเรื่องเงิน คือคุณอาจจะมีพื้นฐาน หรือปมอะไรในชีวิตมาว่า เฮ้ย เงินสำคัญมากๆ คุณอาจจะเคยคิดว่า เออ ฉันมีเงินมีงานไม่ต้องมีก็ได้คนรักอะ แต่ชีวิตมนุษย์อะค่ะ คือถ้าคุณมีโอกาสได้มีเจอคนดีๆที่มาอยู่เคียงข้างคุณ มันก็ดีกว่าที่คุณจะต้องเจอทุกอย่างเผชิญทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวถูกไหมคะ แล้วคุณได้เจอคนคนนั้นแล้ว ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณนะ เราดีใจด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าคุณหวังอะไรในความรักกับคนคนนี้นะ จะสมหวังแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าคุณจะได้คอมมิตเมนต์นะคะ อาจจะเป็นการขอเป็นแฟน ถ้าเกิดว่าเคยไม่ชัดเจนกันมาก่อน ไม่เคยได้สถานะ คุณจะได้สถานะนะคะ แล้วก็หรือถ้าคุณแบบเป็นแฟนกันอยู่แล้ว คุณก็น่าจะได้การขอมั่นหมาย หรือว่าการขอแต่งงาน หรือว่าย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน คือมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอะนะคะ โอ้ยดีดีอะเธอ อะมาให้ไพ่แนะนำคุณหน่อย คนที่มาดูคลิปแรนดอมวันนี้นะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณบ้างคะ โอ้ย blessing สวยงามไหม คือเหมือนชีวิตคุณนะคะกำลังจะได้เจอกับสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่สวยงาม หรือถ้าคุณเคยขอพรหรือตั้งอธิษฐานอะไรไว้ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เดือดร้อนใครไม่ได้ผิดศีลธรรม มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นจริง เช่นคุณอาจจะอธิษฐานว่าอยากขอให้เจอแบบคู่ชีวิตที่ดี สักทีเหอะเจอสักทีเหอะรอนานแล้วรอจนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร จนอายุป่านนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวพรนั้นอาจจะสำเร็จสมหวังหรือคุณอาจจะขอแบบ ขอให้งานเงินแบบ ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อ่ะ มาเดี๋ยวมาดูไพ่ไทม์หน่อย ว่าแบบมีช่วงเวลาอะไรสำคัญเกี่ยวกับคนที่มาดูคลิปแรนดอมนี้บ้างคะ Maybe อาจจะ A year from now 1 ปีต่อจากนี้ in the near future ในอนาคต อันใกล้พฤหัสบดีค่ะ และวันเสาร์ โอเคนะคะ ไพ่เป็นแค่แนวทางนะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการกระทำในปัจจุบันของคุณนะคะ ถ้าการกระทำเปลี่ยนผลก็เปลี่ยนนะ มีอินมีซีเรียสนะคะ อะไรที่ดีก็เก็บไว้ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วเราก็ขอให้ทุกคนมีสติในการดำเนินชีวิตนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ